สวัสดีครับ วันนี้ ผมคุณครูพงศกรสิบแองนะครับ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ มีอยู่รูปแบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ3รูปแบบดังนี้นะครับ 1. การเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่นะครับ ที่เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางของร่างกาย เพื่อปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ โดยไม่เคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายไปที่อื่น เช่น การยืนยกแขน หรือขา บิดลำตัวสะบัดข้อมือเป็นต้นนะครับ ก็จะมีตัวอย่างให้ดูก็คือการนั่งอ่านหนังสือนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบอยู่กับที่ 2 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ เป็นการปรับเปลี่ยนลักษณะท่าทางของร่างกาย เพื่อปฏิบัติกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนที่ไปยังทิศทางต่างๆ เช่น การนอนกลิ้ง การคลาน การเดิน การวิ่ง ก็มีตัวอย่างเช่นนะครับ การวิ่งนะครับ จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ 3 ครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบ เป็นกิจกรรมทางกายที่ผู้ปฏิบัติต้องมีทักษะในการเคลื่อนไหวนะครับ แบบผสมผสาน และยังต้องมีทักษะในการใช้อุปกรณ์ควบคู่กันไปด้วย เพื่อให้การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การขว้างลูกบอล การเตะฟุตบอล การโยนลูกบอล เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างก็คือการเล่นฟุตบอลนะครับ จะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับอย่างเช่นก็คือจะมีลูกบอลเนี่ยประกอบในเรื่องของการที่เรามาเล่นนะครับ ต่อไปครับ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน หมายถึงการนำทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยของขั้นพื้นฐานทั้งหมดนะครับ ทั้งแบบอยู่กับที่และแบบเคลื่อนที่และใช้อุปกรณ์ประกอบ ผสมผสานให้มีการเคลื่อนไหวที่มีนะครับ อย่างต่อเนื่องสัมพันธ์กัน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางกาย เช่น การทำงาน การออกกำลังกาย การเล่นเกม หรือพัฒนาทักษะในการเล่นกีฬาต่างๆ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบบผสมผสานอยู่กับที่ 1. กระโดดหมุนตัว 2. กระโดดเหยียดแขนกลางอากาศ 3. นั่งยกขาเตะสลับ 4. กระโดดตบใต้ขา 5. ยืน นั่ง หรือนอนนะครับ 6. นอนแอ่นตัว ยกขึ้นแล้วก็ยกลงนะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานแบบเคลื่อนที่ครับ ประกอบไปด้วย 1. วิ่งซิกแซกหรือวิ่งสลับฟันปลา 2. วิ่งเปลี่ยนทิศทาง 3. เขย่งก้าวเขย่ง 4. วิ่งควบม้า 5. กระโดดขาเดียวสลับฟันปลา การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานโดยใช้อุปกรณ์ประกอบ นะครับ 1. พุ่งตัวรับลูกบอล 2. รับส่งลูกบอลแบบเคลื่อนที่ 3. วิ่งซิกแซกเลี้ยงลูกบอล 4. กระโดดเชือก ตัวอย่างการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับแบบผสมผสานที่นำไปใช้ ในเรื่องของการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาได้แก่การเลี้ยงลูกบาสเกตบอล การกระโดดรับลูกบอลของผู้รักษาประตู นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอ นะครับจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผม